สิ่งที่ท่านต้องตรวจสอบก็คือยังโตต่อเปล่าวะบริษัทยังอยู่ในเทรนด์เปล่าวะอยู่ในกระแสเปล่าวะถ้าเกิดท่านรู้ท่านทราบเฮ้ย คนอื่นหมดหวังไม่เป็นไรแต่เรา อย่าหมดหวัง มาถึง EP ที่ 8 แล้วครับเพื่อนๆครับสำหรับหลักสูตรมม.101 เป็นหลักสูตรสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มในการลงทุนรวมถึง นักลงทุนที่อยู่ในตลาดมานานพอสมควรแล้วด้วยนะเพราะมีบางเรื่องมีบางอย่างอย่างเช่นวันนี้เรื่องความลับของ PE ที่นักลงทุนหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะมองลงไม่ได้ไปลึกในรายละเอียดมากนักวันนี้ผมจะนำภาพทุกอย่างนะครับมาร้อยเรียงให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อธิบายการทำงานของ PE ได้อย่างครบถ้วนที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวต่างๆนะครับฝากนิดนึงครับสำหรับในการที่จะติดตามช่องนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนประเภทนี้ไปอีกยาวๆอยากให้ลองติดตามกันและที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีระบบการเข้ามาเป็นสมาชิก ของช่องด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกมีสิทธิพิเศษเยอะมากนะครับ สำหรับการคัดหุ้นในวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีช่วง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม เราจะหาหุ้นที่ดีหุ้นที่น่าลงทุนหุ้นที่มีปันผล เยอะๆ หุ้นที่มีแนวโน้มที่ว่าราคาน่าจะไม่แพง รวมถึงการตรวจสอบสุขภาพของพอร์ตเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วย และมากกว่านั้นนะครับเรายังมีชีตหรือตารางที่เราคัดหุ้นเอาไว้แล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับมาดูได้ว่าตัวไหนอยู่ในจังหวะที่น่าสนใจหรือยังใครที่สนใจอยากมาเป็นสมาชิกด้วยกันก็เรียนเชิญนะครับมีค่าใช้จ่าย50 บาทและก็80 บาทลิงก์อยู่ที่ด้านล่างสามารถกดสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกได้เลยเอาละ ไม่รอช้านะครับเพื่อนๆครับไปดูเรื่องราวของอัตราส่วนทางการเงิน PE ตัวนี้กันดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
วันนี้เราจะเสนอในท้องเรื่องที่ว่า ความลับของ PE ครับ หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่าอัตราส่วนทางการเงิน PE มาเยอะแล้ว ลองมาฟังในรูปแบบของผมดูบ้างนะครับว่าในแบบของผมเนี่ย ผมมีมุมมองอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและฟังแล้วก็ดูเรื่องราวของ PE ผมฝากข้อคิดสักหนึ่งเรื่องนะครับ You have to make the decision to let go of the past if you want to move forward ความหมายก็คือ ให้อยู่กับปัจจุบัน อะไรที่มันพลาดไปแล้วอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ถึงแม้เราจะมองว่ามันถูกต้องก็ตามนะครับ มันอาจจะไม่ได้ตอบสนองความคิดของเราณปัจจุบันณตอนนั้นนะครับว่ามันจะถูกต้องไปเสมอ สถานการณ์ต่างๆในการลงทุนมันมีเยอะแยะมากมาย มองผ่านไป มองข้ามไปเก็บมันเป็นประสบการณ์แล้วอยู่กับณปัจจุบันที่ท่านกำลังตัดสินใจอยู่ตอนนั้นดีกว่า ว่ามันยังอยู่ในเกมที่ท่านต้องการ หรือไม่ อัตราส่วนความคาดหวังนะครับหรือ PE เนี่ย มีสูตรง่ายๆเลยนะครับก็คือราคาหุ้นณเวลานั้น หารด้วยกำไรหุ้นหรือกำไรต่อหุ้น พอหารออกมาแล้วจะได้ตัวเลขอย่างที่ผมได้นำเสนอตัวอย่างไว้ก็คือถ้าราคาหุ้นณวันนั้น30 บาท กำไรต่อหุ้นหรือศัพท์ ภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า EPS Earning per share พอจับหารกันแล้วนะครับ30 หาร 1 เท่ากับ 30 บาท แน่นอนครับตัวเลขตรงไปตรงมามากไม่ได้มีอะไรที่ผิดเพี้ยนและท่านก็มองว่าโอเคแต่ แล้วมันถูก หรือมันแพงล่ะ มันเยอะ หรือมันน้อย ก็มีหลายตำราครับมีการเขียนกันมีการพูดถึงกันเยอะแยะมากมายโอ้ยต่ำกว่า15ถือว่าถูกต่ำกว่า10ถือว่าถูก สูงกว่า30ถือว่าแพง40 50 90ถือว่าแพงมาก ผมอยากให้ วางนะวางเรื่องพวกนั้น เอาไว้ก่อนแล้วมาดูในแบบที่ผมลองนำเสนอบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ประเด็นแรก PE ต่ำลงเมื่อกำไรเพิ่ม แต่ราคาเท่าเดิมมาลองดูในมุมมองที่เราตั้งสมการโดยยึดเอาราคาหุ้นเท่าเดิม ยึดราคาหุ้นเท่าเดิม ตอนนี้ใครจะจินตนาการว่าตัวเองซื้อหุ้นที่ราคา30 บาทก็ได้นะ ลองจินตนาการดูว่าตัวเองซื้อหุ้น30 บาท แล้วกำไรต่อหุ้น1 บาทหารออกมาได้30 เท่า นับเป็นเท่านะครับ PE นับเป็นเท่าถูกหรือแพงเนี่ยเราอาจจะยังไม่ทราบ มาดูกันต่อ ถ้าตัวเลขของกำไรเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก 20% 20% ท่านจะสังเกตว่าเอา30หาร 1.2 ได้25แล้วถ้ากำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น 8% นะโตปีต่อปีต่อปีนะจาก 1.2 เป็น 1.3 ราคา คงไว้ที่เดิมเลย30 บาท ก็จะสังเกตว่า30หาร 1.3 ได้ 23 ต่อมาครับ ถ้ากำไรเพิ่มขึ้นอีกจาก 1.3 ไป 1.4 บวกประมาณ 7.7% 30 หาร 1.4 เท่ากับ 21 เห็นไหมว่า PE ต่ำลง PE ลดลง ถ้าหากตัวราคาหุ้นเท่าเดิมอีกนะกำไรเพิ่มขึ้นอีก 7.1% PE จะเท่ากับ 30 หาร 1.5 เท่ากับ 20 และ ถ้าหากเพิ่มขึ้นอีกเป็น 1.8 บวก 20% PE ก็จะลดลงเหลือแค่ 16 เท่า ไอ้ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าถูกหรือแพงถูกไหมไอ้30 หารด้วย 1 เท่ากับ 30 เท่าแต่เรารู้แน่ว่าปลายทางอ่ะ <laughs> เรารู้แน่ว่าปลายทางอ่ะถ้านะกำไรบริษัท มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น ต่อเนื่องจะสังเกตว่าสมการนี้คือต่อเนื่องนะฮะไม่ได้สนใจว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดูนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ดูว่ามีความต่อเนื่องท่านจะสังเกตว่า PE จะลดลงเรื่อย แสดงว่ามีแนวโน้มที่ราคา 30 บาทเนี่ยจะถูกลง ถ้าหากกำไรเพิ่มขึ้นในอนาคต ฟังอีกทีนะครับ มีแนวโน้มที่ราคา 30 บาทณครั้งแรกเนี่ยที่เรางงอยู่ว่าถูกหรือแพงเนี่ย 30 บาทนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกลง ด้วย ฐานของกำไรที่เพิ่มขึ้น
โอเคค่ะ
นี่คือตัวอย่างแรกนะจะสังเกตว่า ราคาหุ้นเอ๊ะน่าจะถูกลงนะถ้ากำไรในอนาคตเพิ่มโจทย์ข้อ1จำไว้เลยนะ ถ้ากำไรเพิ่มขึ้นราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยหรือครั้งแรกที่เราเห็นเนี่ยมีโอกาสถูกลง ด้วย PE ต่ำลงนะครับ ในรูปแบบที่2นะครับที่ผมอยากให้ดูก็คือถ้า PE ต่ำลงเนี่ยอาจจะเกิดได้จากเมื่อราคาหุ้นลดลง แต่กำไรเท่าเดิม PE จะต่ำลงได้อีกเหตุผลหนึ่งคือเมื่อราคาลดลง แต่กำไรเท่าเดิมรอบนี้เนี่ยผมจะคงเรื่องของกำไรต่อหุ้นไว้แต่เปลี่ยนเรื่องของราคานะท่านลองดู
โอเคค่ะ
ขึ้นสมการเดิมนะครับคือ30บาทกับ EPS หรือกำไรต่อหุ้น1เท่ากับ30เท่าวันต่อมาโอเค กำไรบริษัทไม่โตเลยเอา1เท่าเดิมเลย1เท่าเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของราคาเหลือ25เฮ้ย PE ลดลงเหมือนกันเห็นไหม30หรือ25แล้วครั้งต่อมาไม่โตอีกแล้วแต่ว่าราคาปรับตัวลดลงจาก25เหลือ23 PE เหลือ23เท่า วันต่อมานะครับ ราคาหุ้นลดลงเหลือ21กำไรต่อหุ้นเหลือ1ก็21เท่า เหลือ20เท่า และเหลือ16เท่าในวันที่ราคาลงมาที่16บาท เช่นนี้ก็มีความหมายเดียวกันนะก็คือไอ้ครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบว่ามันถูกหรือแพงแล้วไม่รู้ด้วยว่าบริษัทจะมีกำไรเพิ่มหรือเปล่าเราไม่รู้สมมุตินะ หาข้อมูลก็ไม่เป็นดูอัปเดตก็ไม่ดูวิเคราะห์งบก็ไม่เป็นไม่รู้อะไรเลย รู้แต่ว่าบริษัทก็คงจะมีความสามารถในการทำกำไรใกล้เคียงเดิมไม่โตว่างั้นเถอะ ถ้าบริษัทไม่โตนะแต่ราคาหุ้นมีการปรับตัวลดลงก็แสดงว่าถูกลงเหมือนกัน
โอเคค่ะ
เหมือนกรณีแรกเลยนะครับ PE ต่ำลงเมื่อราคาคงที่แต่กำไรโตขึ้นแต่แบบนี้ PE ต่ำลง เมื่อราคาลดลงแต่กำไรเท่าเดิม แต่ มันจะดีกว่าไหมถ้าหากเราเจอกรณีแบบนี้ก็คือ PE ต่ำลงเมื่อราคาลดลง และกำไรเพิ่มขึ้นสวนทางเลยสวนทางกันเลย ครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแต่ กำไรเพิ่มขึ้นจาก1บาทต่อหุ้นเป็น 1.2 บาทต่อหุ้นและราคาปรับตัวลดลงด้วยจาก30เหลือ25 PE ลดลงฮวบเลยเพราะอะไรเพราะฐานสูงขึ้น ในขณะที่ตัวเศษหรือราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนี่มันคือสูตรมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆครับ PE เนี่ย เรามองเห็นอะไรเรามองเห็นอะไรเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหรือนักเรียนที่เรียนอยู่ตอนนี้ รู้แล้วล่ะว่าผมกำลังนำเสนออะไร
โอเคค่ะ
เมื่อราคาหุ้นปรับตัวลดลงอีกเหลือ23บาทแต่ว่ากำไรเพิ่มขึ้น เมื่อกำไรเพิ่มขึ้นอีกจาก 1.3 ไป 1.4 ราคาหุ้นลดลงด้วย ราคาหุ้นลดลงอีกเหลือ20บาทกำไรกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นท่านจะเห็นว่า PE ต่ำกว่าครั้งที่1กับครั้งที่2นะที่เรานำเสนอไปรอบที่แล้วเนี่ยและถ้าหากราคาลดลงมาเหลือ16บาท และกำไรเพิ่มขึ้นเป็น 1.8 เหมือน ครั้งแรกที่เรานำเสนอไป PE จะเหลือ9เท่า สมมุติฐานเนี้ย นัยยะของมันก็คือ ถ้าเราพบว่าบริษัทไหนมีความสามารถในการเติบโต อย่างต่อเนื่อง และได้เห็น ราคาหุ้นมีการปรับตัวลดลง มันเป็นการสวนทางกันระหว่าง ประสิทธิภาพศักยภาพ ลักษณะการทำธุรกิจและโอกาสในอนาคตของบริษัท สวนทางกับความคาดหวังของตลาดที่กำลังคิดว่าบริษัทนี้ไม่ดีอีกแล้ว นั่นแสดงว่าตลาดกำลังให้ในสิ่งที่ผิดทาง
โอเคค่ะ
มันมีอย่างเดียวครับหน้าที่ของเรา จะสวนไหม จะสวนไหมดอกนี้จะสวนไหมสวนไม่สวนไม่รู้นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ท่านอาจจะต้องไปลองฝึกเองแต่ข้อสรุปจาก ความลับของ PE เนี้ยได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับว่า ควรจะหาบริษัทที่ราคาลดลง และมีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือสูตรสำเร็จในการหาหุ้นที่ดี ถ้าหากจะมีใครถามว่าจารย์ หุ้นที่ดีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงผมก็จะบอกว่านี่คือหุ้นที่ดีและหุ้นในอุดมคติของผมหาบริษัทที่ราคาลดลงและมีกำไรเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
โอเคค่ะ
นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆควรจะตามหาครับ ลองมาดูตัวอย่างหนึ่ง ผมลองเอาบริษัทหนึ่งนะครับมาทำภาพรวมๆให้กับเพื่อนๆดู เพื่อนๆจะสังเกตว่า จากตัวเลขนะครับทางด้านซ้ายของจอไปทางด้านขวาเนี่ยคือตัวเลขของกำไรไล่กันไปตั้งแต่695 794 1,000 ล้านจนขึ้นไปถึง 1,946 ล้านเฉียด 2,000 ล้าน จะสังเกตว่ามีความเติบโตอย่างต่อเนื่องอาจจะมีบางปีที่กำไรลดลงบ้างแต่ในภาพรวม ยังถือว่าเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย อย่างนี้แสดงว่าเราหาเจอแล้วเงื่อนไขแรกถูกไหมเราหาเจอแล้วเงื่อนไขแรกบริษัทที่มีความสามารถในการที่จะเติบโตได้ในอนาคต ถ้าจะเอาให้ชัวร์ท่านก็ไปดูว่าบริษัทนี้อยู่ในเทรนด์ อยู่ในแนวโน้มกระแสนิยมของโลกใบนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการแพทย์ นะรถยนต์ EV พลังงานไฟฟ้า แล้วอะไรอีกที่ท่านนึกถึง ท่านก็ลองไปดูว่าเฮ้ยมันอยู่ในเทรนด์ด้วยป่ะถ้าอยู่ในเทรนด์ด้วยยิ่งถือว่าใช่แน่นอนแหละไม่น่าจะพลาด คอยติดตามข่าวให้ดีกัด อย่าปล่อย เอาให้จมเขี้ยวเลยนะครับกัดอย่าปล่อยเลยแล้วรออย่างเดียวคือรออะไรรอความคาดหวังครับ จำได้ไหมสไลด์ก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูก็คือ หาบริษัทที่ราคาลดลง ในขณะที่ผลการดำเนินงานยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ท่านตามหาโอเควันแรกท่านอาจจะไม่เจอหรอกนะ ความคาดหวัง มันอาจจะยังไม่มีนะกำไรยังไม่เพิ่มความคาดหวังยังไม่เกิดขึ้นสมมตินะ PE ประมาณ21เท่า พอบริษัทเริ่มมีกำไรก็เกิดความคาดหวังขึ้นเฮ้ย PE เริ่มขึ้นมาละ 28.3 เท่าในขณะที่กำไรอาจจะเติมไม่ทันแต่ว่าราคาเนี่ยไปก่อนเพราะคนคาดหวังอะ อย่างเงี้ยถือว่าโอเคไหมในมุมผมนะไม่โอเค เพราะว่าเราตามหาอะไรเราตามหาราคาที่ลดลงเราไม่ได้ตามหาราคาที่เพิ่มขึ้น
โอเคค่ะ
ถามว่าเราเสียประโยชน์ไหมในช่วงที่ราคากำลังขึ้นก็ใช่ครับ แต่เท่ากับว่าถ้าหาก ตัวตลาดเนี่ย ฟังดีๆนะถ้าหากตัวตลาดเนี่ยหรือมวลชนใหญ่ๆเนี่ยเริ่มมีความคาดหวังแสดงว่าถ้าเราจะ เข้าไปซื้อหลังจากที่ตลาดคาดหวังไปแล้วเนี่ยเราต้องทำไมครับ เราต้องคาดหวังให้สูงกว่าตลาดซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายโคตรๆเลย ผมจึงไม่เลือกที่จะเข้าไปลงทุนในช่วงเวลาแบบนั้นเพราะว่าเราต้องคาดหวังให้สูงกว่าตลาดหมายความว่าเราต้องไปกดดันบริษัทให้เติบโตเยอะกว่านี้ให้สูงกว่านี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ในลักษณะของนักลงทุนไม่ใช่ลักษณะของผู้ทำเนินกิจการหรือผู้ทำธุรกิจ ต้องมองภาพให้ขาดนะครับ พอต่อมานะครับในปีประมาณสักปี17นะผลการดำเนินงานบริษัทก็ดีขึ้นจาก600 700เป็น 1,112 ล้านอุ้ยเริ่มมีความคาดหวังมากเลยแต่ราคาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงเลย เห็นว่าโอกาสในการที่เราจะเข้าไปลงทุนเนี่ยยากมากไม่มีโอกาสเลยฉะนั้นเรา ต้องดูว่าถ้าบริษัทนั้นถูกคาดหวังไว้มากเราก็ต้องทำไมคาดหวังให้มากกว่านั้น เสี่ยงไหมเสี่ยงสิ แสดงว่าเราต้องเห็นโอเวอร์กว่าตลาดเกินกว่าตลาดอีก อย่างนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีหรือ timing ที่ดี แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่แบบนี้ราคาเริ่มปรับตัวลดลงเฮ้ยตลาดเริ่มหมดหวังแล้ว PE เริ่มกลับมาอยู่ประมาณสัก21เท่า กำไรบริษัทยังเมนเทนอยู่ในระดับ สูงอยู่นะ 1,000 ถึง 1,200 ล้านแต่ราคาเริ่มปรับตัวลงแล้ว ทั้งหมดหมดหวังแล้วไอ้ช่วงเวลาหมดหวังเนี่ยแต่ว่ากำไรบริษัทยังดีอยู่นะนี่แหละคือช่วงเวลาที่น่าลงทุนถามว่าน่าลงทุนที่สุดไหมอาจจะยังไม่ใช่ แต่น่าลงทุนไหมน่าลงทุนซื้อได้ไหมผมว่าซื้อได้ในช่วงเวลาระยะแบบหมดหวังจำคำว่าหมดหวังนะผมไม่ได้พูดว่าถูกหรือแพงนะเพราะวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องความถูกหรือความแพงเราคุยเรื่อง PE และความคาดหวังของตลาดเป็นหลัก หมดหวัง พอกำไรบริษัทเนี่ยนะใกล้เคียงเดิมอีกก็เริ่มแบบเอ้ยแสดงว่าบริษัทอาจจะไม่โตแล้วแต่ สิ่งที่ท่านต้องตรวจสอบก็คือยังโตต่อเปล่าวะบริษัทยังอยู่ในเทรนด์เปล่าวะอยู่ในกระแสเปล่าวะถ้าเกิดท่านรู้ท่านทราบเฮ้ย คนอื่นหมดหวังไม่เป็นไรแต่เราอย่าหมดหวังในลักษณะของการทำธุรกิจของบริษัทเดินหน้าต่อไปนะมีหน้าที่อะไรหาเงินมาลงทุนท่านมีหน้าที่ หาเงินมาลงทุนตรวจสอบความเป็นไปของบริษัท ใครจะหมดหวังไม่เป็นไรท่านต้องมีหวังเสมอนะครับมาถึงจุดหนึ่งนะปี 2020 เรียกว่าสิ้นหวังผมใช้คำว่าสิ้นหวังเลยนะ PE ลงไปสู่ระดับประมาณ 12.4 เท่า เป็นไงความคาดหวังต่ำแต่จำได้ไหมว่ามันเข้ากรอบความคิดที่ว่า เรากำลังหาบริษัทที่มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ราคาลดลงนี่ ใช่เวลาที่ถูกต้องแล้วถูกต้องที่สุดเลย ถามว่าราคาลงไปหนักกว่านี้ได้ไหมได้ สนใจไหมไม่ต้องสนใจมันลงได้แต่ไม่ต้องสนใจมันอยู่ในเกมที่เราจะเล่นอยู่แล้วโอกาสชนะมีสูงโอกาสแพ้มีน้อยถามว่าแพ้ได้ไหมมันแพ้ได้ แต่ท่านต้องยอมแพ้บ้างมันต้องมีความเสี่ยงติดอยู่บ้างแต่เราเห็นชัยชนะอยู่แล้ว เราต้องเล่นเกมนี้ นะครับต่อมาในปีพ.ศ. 2020-21 เนี่ยกำไรเริ่มกลับมานะก็คือดีขึ้นแหละประมาณจาก 1,100 1,200 ขึ้นมาเป็น 1,300 ในปี 63 ก็สังเกตดูความคาดหวังเริ่มกลับมาอยู่ที่ประมาณสัก24เท่า แล้วสุดท้ายนะครับท่านจะเห็นว่า คาดหวังมากกลับมาอีกแล้ว มันมีกรอบของวัฏจักรของมันนะเราเริ่มจาก time frame คำว่าเริ่มคาดหวังมากมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วเริ่มคาดหวังและคาดหวังท่านเห็นอะไรไหมจะซ้ำรอยเดิมไหมซ้ำ สุดท้ายแล้วตลาดหมดหวังอีกแล้วครับ <laughs> หมดหวังอีกแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคาดหวังสูงเกินไปมันคิดเยอะเกินไปฉะนั้นถ้าท่านจะตามราคาเนี่ยท่านต้องคาดหวังให้มากกว่าตลาด อย่างที่ผมบอกอย่าไปทำมันมีความเสี่ยง พอตลาดเริ่มหมดหวังเนี่ยผมว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่น่าสนใจแล้ว แต่ว่าถึงขนาดสิ้นหวังไหมผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดสิ้นหวังแต่หมดหวังแล้วคำว่าสิ้นหวังเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับกรณีที่มีภัยพิบัติ กรณีที่เป็นเรื่องไม่ปกติเกิดขึ้นในโลกใบนี้ นะยกตัวอย่างเช่นอะไรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นประจำก็มีสงคราม โรคระบาดน้ำท่วมแผ่นดินไหว สึนามิ เหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองแบบนี้ก็อาจจะเกิดให้ เหตุการณ์สิ้นหวังเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่ในมุมผมนะผมไม่ค่อยรอเหตุการณ์สิ้นหวังเพราะผมคิดว่ามันไม่ค่อยได้เกิดขึ้น แต่มันก็จะมีไทม์ไลน์ที่เขาเคยพูดกันว่า10 ปีเกิดครั้งหนึ่ง15 ปีเกิดครั้งหนึ่งถ้าในมุมผมนะผมเฉยๆผมไม่รู้สึกว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดผมรู้สึกว่า จุดที่น่าสนใจคือจุดที่หมดหวังเนี่ยแหละส่วนถ้าวันไหนนะตลาดสิ้นหวัง ผมมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ หาเงินจากไหนมาลงทุนดีวะ คิดแค่นั้นพอ
โอเคค่ะ
ฉะนั้นผมสรุปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า อัตราส่วนความคาดหวัง PE คือความคาดหวังเนี่ย ถูกแพงเนี่ยผมยังไม่ได้พูดถึงนะผมพูดถึงแต่ความคาดหวัง ใช้สูตรเอาราคาหุ้นณเวลาตอนนั้น หารด้วยกำไรต่อหุ้น ออกมาก็จะเป็นค่า PE ตามที่ผมได้อธิบายยืดยาวไปทั้งหมดแล้วนะครับ PE ยิ่งน้อยเนี่ยโดยสรุปถือว่าดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องกับดักของ PE นะ เพราะว่าสูตรมันคือเอาราคาหารด้วยกำไรต่อหุ้นแต่บางคนจะตกม้าตายตรงที่ว่ากำไรต่อหุ้นมีกำไรพิเศษ เดี๋ยวเราค่อยศึกษากันไปเรื่อยๆว่าอะไรที่เรียกว่ากำไรพิเศษในอนาคตอีกทีนะ PE ที่น้อยนะครับก็อาจจะเกิดจากกำไรที่สูงมากแบบผิดปกติชั่วคราว อะไรที่เกิดขึ้นชั่วคราวต้องระวังเพราะว่าตลาดจะคาดหวังมากเกินไปแล้วทำไมก็ผิดหวังหมดหวังสิ้นหวัง ไซเคิลตามที่ผมให้ดูกันนะ ถ้าเป้าหมายคือการเก็งกำไรถ้าคือการเก็งกำไรนะควรให้น้ำหนักกับการศึกษาเรื่อง PE ลืมเรื่อง ROE ลืมเรื่อง ROA ลืมอัตราส่วนทางการเงินที่ท่านคิดว่ามันสำคัญเนี่ยผมว่า ลืมพักๆไปก่อน มาให้ความสนใจเรื่องของ PE ก่อน เพราะว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดในการตัดสินใจซื้อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ PE หมดแล้ว สูตรมันก็เขียนไว้แล้วว่าราคาหุ้นคนสนใจอะไรสนใจราคาหุ้น ขึ้นลง คนคาดหวังจากอะไรคาดหวังจากการเติบโตของบริษัทก็คือกำไรหุ้นฉะนั้นส่วนใหญ่เลยคือความคาดหวังต่อการขึ้นลงของราคาหุ้นอยู่ที่ตรงนี้หมดแล้ว ไม่ต้องมองอย่างอื่นแล้ว ส่วนถ้าจะไปมองเรื่องของพื้นฐานว่าบริษัทนั้นดีไหมหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ยให้ไปดูว่ามีความสามารถในการที่จะเติบโตในอนาคต ตามเทรนด์ไหมมีโอกาสไหมนะมีความสามารถในการที่จะลงทุนไหมค่า debt to equity หนี้สินเยอะเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้น หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมนำเสนอในวันนี้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวเลยนะพูดแบบไม่มีตัดเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมาจากประสบการณ์ที่ผมได้พบแล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆดูเป็นรอบๆและคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะต้องมีการบ้านสักอย่างหนึ่ง นะไปหาการบ้านมานะการบ้านของผมก็คือท่านลองไปหาบริษัทที่มีความสามารถหรือมีแนวโน้มในการเติบโต ระยะยาวและก็มีความเติบโตต่อเนื่องในขณะที่ราคาหุ้นอยู่ในกรอบที่เป็น ขาลงเรียกว่าหมดหวังแล้วกันเรียกว่าหมดหวังหลังจากที่คาดหวังมานานก็เริ่มหมดหวังแล้วลองใส่ชื่อหุ้นตรงนั้นเนี่ยมาให้ผมดูหน่อย นะเพื่อเราจะได้มาเช็คได้มาตรวจสอบกันนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่ท่านเนี่ยดูเนี่ยที่ท่าน นำมาเนี่ย เข้าใจจริงๆไหมนะเข้าใจไม่เข้าใจอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ที่ตรวจสอบรีเช็คให้ใครที่มาไม่ถึงช่วงท้ายคลิปนี้เนี่ยไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเกิดใครถึงตรงนี้ อย่าลืมนะทำการบ้านคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเช็คช่วยตรวจสอบให้ และถ้าใครต้องการเป็นสมาชิกก็ฝากนะครับเพื่อนๆครับปุ่มเข้าร่วมสมาชิก อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับท่านจะได้อะไรมากกว่าที่ผมสอนแน่นอนครับ ขอบพระคุณเพื่อนมากและรอบหน้าจะมีอัตราส่วนทางการเงินอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับวันนี้ไปแล้วครับขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ